คุณพลนักเตะทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือว่า AFF Suzuki ครับรอบแรกกลุ่ม B นัดสุดท้ายพบกับทีมชาติเมียนมาในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายนะครับที่สนามจรัญเบซ่าเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 28 พฤศจิกายนโดยการเซตผู้เล่น 11 คนแรกที่จะลงเล่นในเกมนัดสุดท้ายนะครับโดยจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายตำแหน่งเลยทีเดียวรวมถึงระบบการเล่นด้วย
อยากให้ทุกคนได้พิสูจน์ตัวเองนะครับ วันนี้ บอกน้องๆว่า เราไม่เล่นกับญี่ปุ่นเกาหลีนะ เราเล่นกับพม่า ซึ่งอยู่ในอาเซียนเรา นะครับ ฉะนั้นมันมีศักดิ์ศรี นะครับ มันมีทุกอย่าง ฉะนั้นเมื่อคุณติดชุดใหญ่มาแล้วเนี่ย คุณจะทำยังไง ต้องพิสูจน์ให้แฟนบอลชาวไทยเห็น นะ ไม่ใช่ว่า ทุกคนจะแบบสบายๆไม่ใช่ ฉะนั้นในทุกๆเกมเราต้องการ3แต้ม ฉะนั้นเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วแน่นอนเราเข้าสู่รอบรองแล้วก็จริง แต่ทุกคนต้องทำงานให้เสร็จรอบแรกก่อน นะครับ เดี๋ยวขอดูว่าจะเปลี่ยนเป็น 4-2-3-1 หรือเปล่าหรือจะเป็น 4-3-3 นะครับ ขอดู ความมั่นใจของแต่ละคนก่อน แล้วก็สภาพร่างกายด้วยนะครับ
ทีมชาติไทยจะปรับระบบมาเล่น 4-2-3-1 โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายตำแหน่งด้วยกันเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูชนินแซ่เอียจะได้ลงมาแทนกวินธรรมสัจจานันท์คู่เซนเตอร์แบ็กสุทธินันท์พุกหอมจับคู่กับประวินวัฒน์บุญยงแบ็กขวาอาทิตย์ดาวสว่างจะกลับมาเล่นตัวจริงอีกครั้งขณะที่แบ็กซ้ายชัยพัฒน์กิจพงศรีธาดาได้ลงเล่นเป็นเกมที่2ติดต่อกันมิดฟิลด์ตัวรุก2คนอดุลละโซจะลงมาเป็นกัปตันทีมทำเกมร่วมกับธนาบูลเกษารัตน์ที่ถูกดันจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กขึ้นมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับ ขณะที่กลางรุก3คนมีชัยณรงค์ทาทองยืนเป็นกองหน้าตัวต่ำฝั่งซ้ายเป็นประกิตดีพร้อมฝั่งขวาเป็นสมปองสอเล็บแต่ถ้าชัยณรงค์ทาทองเช็คแล้วไม่สามารถเล่นได้ตามเทคนิคก็จะขยับสมปองสอเล็บมาเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำแล้วส่งสลาวุธมาสุกลงมาเล่นริมเส้นฝั่งขวาโดยมีกองหน้าตัวเป้ากิรติเขียวสมบัติเหมือนเดิม ทีมชาติไทยขอเพียง1คะแนนในเกมนี้ครับจะเป็นทีมอันดับที่1ของกลุ่มผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งรอบรองชนะเลิศจะเล่นกันในระบบ2นัดเย่าเยือนครับโดยเกมในบ้านจะไปเล่นกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับวันชัยไกรสอนขจิตถ่ายภาพยิ่งรักรักสุวรรณผู้สื่อข่าวคมชัดลึกและเนชั่นทีวีรายงานจากประเทศสิงคโปร์ครับ